กลับแล้วค่ะกับรายการเปิดดวงเฮงเฮงช่วงสุดท้ายของรายการของเราแล้วนะคะ
เสีย
อาจารย์ใบหน้ายิ้มแย้มมีอะไรจะบอกคุณผู้ชมคะ
เสียดายมาก เออหลายท่านน่ะโทรเข้ามาทุกท่านเลยไม่ใช่หลายท่านทุกท่านเลย
ค่ะ
ฝากชื่อนามสกุลไว้
อ่า
ปรากฏว่าไม่ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้เลย
แล้วจะโทรกลับยังไงคะอาจารย์
แล้วโทรกลับยังไงครับ
ส่งกระแสจิตไปได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> นะ
<laughs> นะครับนั่นนั่นเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สอง
ค่ะ
ปรากฏว่าสายได้เข้ามาเยอะมากเนี่ยอยู่ในมือเนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบลายไม่รู้จะดูหมดวันนี้หรือเปล่า
อืม ค่ะ ใช่แล้ว
นะครับต้องขอขอขอบขอบคุณที่ว่าอุตส่าห์โทรเข้ามาเยอะ
ค่ะเอางี้แล้วกันนะคะสำหรับใครที่โทรมาฝากชื่อฝากนามสกุลไว้เมื่อสักครู่นี้ช่วยโทรกลับมาอีกนิดนึงแล้วก็บอกเบอร์โทรศัพท์ของคุณด้วย
โอเปอเรเตอร์บอกไงว่า
ค่ะ
ไม่อยากรับแล้วเยอะมาก
มีการบอกว่าจะถอดสาย
ต่อสายทิ้งด้วย
<laughs> ไม่ทีมงานไม่ต้องถอดสายทิ้งนะคะก็เดี๋ยวรับสายกันอีกนิดนึงแล้วว่าใครฝากชื่อฝากนามสกุลไว้ก็ใส่เบอร์นี่กันมาด้วยเบอร์โทรศัพท์ไว้อาจารย์จะได้โทรถูก
เบอร์โทรศัพท์หน่อยครับโทรกลับนะครับผมเพราะว่าผมผมไม่สามารถเป็นเทวดาไปบอกคุณตามบ้านได้
นะคะอ่ะ อ๋อนะอ่ะมาท่านนี้ต่อละกันนะคะคุณเพลินค่ะเก้าพฤษภาคมสองห้าสองเจ็ดนะคะมีบอกเวลาเกิดด้วยนะบ่ายสามโมงเย็นนะคะ
ครับ
การงานเกี่ยวกับข้าราชการที่สอบไว้จะเรียกหรือเปล่านะคะถ้าเรียก ถ้าเดี๋ยวนะขออภัยนะคะทีมงานอ่านยากมากถ้าเรียกไม่ถึงจะให้ไปบูชาอะไรคะ
โอ้มีอย่างนี้ด้วย
อ๋อเขาถามว่าถ้าสมมติว่ามันติดขัดอะไรเงี้ยต้องไปบูชาอะไร
นะฮะ
ค่ะคุณเพลินค่ะ
คุณเพลินนะครับเดี๋ยวดูนะฮะว่าข้าข้าราชการที่คุณสอบเนี่ยติดไหมนะ
ค่ะ
ไม่ติดครับ
อาจารย์คะอาจารย์ไม่มีแบบว่ารักษาน้ำใจกันนิดนึงหรือว่าให้ความหวังอะไรหน่อยเลยอาจารย์
แต่มีการย้าย
ค่ะ
มีการย้ายเกิดขึ้น คุณสอบข้าราชการไม่ได้แต่มีการย้ายเกิดขึ้นแน่นอน
ย้ายในที่นี้หมายถึง
ย้ายงาน เอาว่ามีเอาว่าเอาอย่างนี้ดีกว่ามีการย้ายงานดีกว่านะครับ แล้วส่วนคุณจะบูชาอะไรบูชาคุณแม่คุณพ่อคุณอยู่ที่บ้านก่อน คุณต้องบูชาคุณพ่อคุณแม่คุณก่อน นะฮะ ไหว้คุณพ่อคุณแม่ไปเอ่อไปปรึกษาท่านบ้าง
ค่ะ
เขาบอกพระองค์แรกของในบ้านพระองค์แรกของในบ้านคืออะไรก็คือพ่อแม่
อืม
ถ้าเกิดคุณรักพ่อแม่คุณไหว้คุณพ่อคุณแม่ก่อน
ค่ะ
นะฮะนั่นอีกเรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่งที่คุณจะสอบคุณจะบูชาเนี่ยมันอยู่ที่ว่าผมไม่รู้ว่าข้าราชการเนี่ยงานด้านไหน
ค่ะ
ถ้าเกิดงานด้านศิลป์วัฒนธรรมก็ต้องบูชาพระพิฆเนศ ถ้าเกิดคุณจะเอาร่ำรวยมีเงินทองมาก มีพระพรหมกับองค์พระแม่ลักษมี
ค่ะ
นะฮะ นั่นน่ะคือสองสองพระองค์แต่ คุณแม่ที่บ้านคุณพ่อที่บ้าน บูชาท่านก่อนเถอะ
อือหือ
นะครับผม ขอ เอส เอ็ม เอส ก่อนนะฮะห้าสิบเก้ามสิบสอง
ค่ะเป็นเป็นอย่างไรบ้างคะคุณวันนีค่ะ
อยู่แล้วเป็นยังไงฮะคุณวัน วุนคุณวันนีนะครับห้าสิบเก้าหมู่สองนะ
หมู่สิบสองค่ะ
หมู่สิบสองบ้านหลังนี้อยู่แล้วเป็นยังไงบ้างแต่ห้าสิบเก้านี่ผมว่าถือว่าดีนะพระทั้งคู่เลยคนในบ้านนี่สงบเสงี่ยมดีแล้วเป็นเป็นเป็นแบบผู้ดีมาก
อืม อืม
จริงๆแล้วเนี่ย คุณวันนีบ้านหลังนี้ที่อยู่เนี่ย เหมือนกับว่าให้ความดีกับทุกคนให้ความชื่นใจต่อญาติสนิทมิตรสหาย
ค่ะ
แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือ <coughs> สิ่งที่ได้รับกลับมาคือ ความเจ็บช้ำน้ำใจ
ค่ะ
ความเย้ยหยันหรือความ ดูดูหมิ่นดูแคลนศักดิ์ศรีนะฮะดังนั้นถ้าเกิดจะเอาบ้านเลขนี้เลขที่นี้ดี ให้เติมหนึ่งเข้าไปอีกตัวหนึ่งที่ข้างหน้าเป็นหนึ่งห้าเก้า
ค่ะ
หรือไว้ข้างล่างห้าเก้าหนึ่งก็ได้ ชีวิตจะดีขึ้นนะเอาหนึ่งตัวตัวใกล้ๆเคียงกันนะติดเข้าไปนะให้เป็นหนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าเก้าก็ดีหรือห้าเก้าหนึ่งก็ดี
ค่ะ
นะแล้วมันจะไปสิบห้าแล้วชีวิตเนี่ยจะจะดีขึ้นและดีขึ้นอย่างมากเลย
อืม
นะครับ
ลองดูนะคะคุณวันนีนะคะ ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณ คุณเจค่ะ อังคารที่ สิบแปด พฤษภาคม สองห้าสามหก นะคะ การเรียนกับความรักค่ะ
โอ้ยมาอีกแล้วเหรอครับ
ค่ะ
สองห้าสามหก
ค่ะ
อายุเท่าไหร่เองเนี่ย สิบเก้า
เด็กน้อย เด็กน้อยอยู่
สิบเก้ามั้งอ่ะ
ค่ะ
วันอังคารที่สิบแปดพฤษภาคมนะฮะการเรียนของน้องเป็นไงบ้างครับสองห้าสามหก
ค่ะ
การเรียน ดูเรื่องความรักความรักสิบแปดพฤษภาคมสองห้าสามหกความรักเป็นยังไง อ่ะการเรียนดีครับผม ดีมากพอใจมาก ไปช้าๆแล้วจะดีนะฮะ และก็เรื่องความรักตอนนี้จงมั่นใจอย่างหนึ่งคุณเองอ่ะรู้อยู่แล้วว่าความรักคุณเป็นยังไงมีกี่คนนะที่ให้เลือก
โอ้โฮ
นะเลือกดีๆแล้วกันนะฮะคุณมีให้มีคนเข้ามาให้คุณเลือกเยอะมากเลยแต่คุณในใจเนี่ยคุณมีอยู่คนหนึ่งแล้วล่ะเอาคนนั้นน่ะที่คุณตั้งใจว่าดีที่สุดแล้ว
ค่ะ
นะครับอ่าบ้านเลขที่เก้าทับห้าอยู่แล้วดีไหมไอ้กี้ห้าเก้าใช่ไหมอันนี้เก้าทับห้า
ค่ะ ค่ะ เก้าทับห้าคุณพัศวีชูศรี
เหมือนกันเลย พระสวีนะฮะจูศรีนะครับเก้าทับห้าอยู่แล้วเป็นไงนะครับ คุณคุณพัชวีบ้านเก้าทับห้านี่ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดเติมหนึ่งลงไปอีกตัวหนึ่งนะดีเลยตรงที่ห้าทับหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะ
อ๋อ
บ้านหลังนี้เนี่ยคุณพัชวี ถามหน่อยดิ บ้านหลังนี้ตัวคุณเป็นนายหรือบ้านนี้ผู้ชายเป็นใหญ่ หรือตัวคุณเป็นใหญ่ บ้านหลังนี้ต้องเป็นคนคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ชายเนี่ยเป็นใหญ่หรือมีตำแหน่งสูง แล้วไม่ยอมแพ้ใครเลย บ้านหลังนี้ไม่เคยแพ้ใครเลยแล้วอยู่กันสามัคคีมากดีมากเลย นะฮะอยู่แล้วดีมากและอยู่บ้านหลังนี้เป็นที่เคารพบูชาหรือเป็นที่ศรัทธาของคนละแวกนั้น
ค่ะ
เก้าทับห้านี่ถือว่าดีแล้วก็อย่างหนึ่งไหว้พระไหว้เจ้าหรือศาลพระภูมิที่นี่ไหว้ดีๆนะครับเพราะว่าบ้านหลังนี้ค่อนข้างเจ้าที่เจ้าทางแรงด้วยไอ้กี้บ้านเลขที่ห้าเก้าเหมือนกันคุณอย่าลืมไหว้เจ้าที่เจ้าทางด้วยโอ้
อา ค่ะ เหมือนกัน แต่ว่าถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นก็คือว่าเพิ่ม
โอ้เจ้าที่ทาง
เพิ่ม หนึ่ง ไปสักตัวหน้าสักตัวหนึ่ง
ตอนหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็ได้แต่ถ้าเกิด
ค่ะ
ที่ผมบอกเก้าทับห้าดีอยู่ดีแบบนี้คือตามที่ผมบอกว่าเป็นที่รักของทุกคนเป็นคนที่มีชื่อเสียง
ค่ะ อืม
และมีตำแหน่งสูงคนในบ้านนี่มีตำแหน่งสูงอยู่ถ้าเกิดผมพูดไปตามนั้นก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันก็ดีอยู่แล้วนะครับแต่ให้เขาไหว้
ค่ะก็ดีอยู่แล้ว ก็ได้อยู่
เจ้าที่เจ้าทางให้ดีเท่านั้น
ค่ะ
จะเอาข้างหน้าก่อนหรือจะเอาข้างนี้ก่อน
นะคะ เอา เอาท่านหน้าก่อนก็แล้วกัน วันพุธที่ สามสิบ นะคะ เดือนพฤษภาคม หนึ่งหก มีปัญหาครอบครัวจะเลิกกันได้ไหม เครียดมากคุณพัชรีค่ะ
ดูคุณพัชรีหน่อยนะครับว่าครอบครัวจะเลิกกันได้ไหมเอาดูกันไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนเรื่องหนึ่งหมอดูอ่ะ จะไม่ให้พูดเลิก พูดเลิกแล้วบาปหมอดูเนี่ยเดี๋ยวที่บ้านไปเลิกกันเอง
ค่ะ
มันจะเป็นกรรมกรรมย้อนแต่จะดูให้ว่ามันจะเป็นยังไงและจะแก้ไขอย่างไรนะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม
คุณพัชรีเอ้ย ถามจริงเหอะคุณพัชรีมีกี่คนอยู่ ต้องถามก่อน คุณพัชรีรักใครอีกคนหรือเปล่า นะฮะ เอาอย่างนี้คุณพัชรี บ้านหลังนี้หรือที่คุณอยู่ตรงนี้
อันนี้คือ
เกิดวันวันพุธที่สามสิบ
ค่ะ
แล้วชื่อพัชรีด้วยพัชรีคือแปลว่าเพชร นะครับพัชระหรือเพชร เป็นคนใจแข็ง ชื่อนี้น่าจะเปลี่ยนและแถมเกิดวันที่สามสิบเป็นคนใจร้อนร้อนมาก นะฮะและเกิดใน ก่อนจะเกิดหน้าฝนอีกคือเกิดในหน้าร้อน ปลายหน้าร้อน แล้วคุณร้อนอยู่แล้วอะและใจแข็งด้วย <coughs> ถามว่าถ้าเกิดคุณลดลาวาศอกลง ไม่ทะเลาะเงียบ ผมว่าจะดีเพราะว่าบ้านต่อไปอนาคตข้างหน้าปัญหาเรื่องครอบครัวจะเลิกกันไหมผมว่าไม่เลิก
ค่ะ อืม
เพราะเทพหรือพระเจ้า ท่านประทานพรให้อยู่กันนะ
ค่ะ
แล้วคุณต้องอยู่เพราะว่า แฟนคุณหรือคุณเนี่ย ต้องคิดถึงว่าถ้าเกิดคุณเลิกไปอ่ะ คุณจะเศร้าใจไหมคุณเลิกไปแล้วมีความสุขไหม
อืม
แล้วคุณเลิกไปแล้วทรมานใจคุณไหม
ค่ะ
ถ้าเกิดถือว่าทิฏฐิคุณที่มีอยู่ ลดลงให้เยอะที่สุด จะดีกว่า
อ๋อ แก้จากตัวคุณก่อน
นี่นะครับ พระผู้เป็นเจ้าเกิดขึ้นเออหรือพระ มีมีพระมีพระขึ้นนี่แบบว่ายังไงยังไงก็ไม่เลิกครับผม
ค่ะ
เครียดมากอย่าเครียดเลยครับลดตัวเองลองมองตัวเองสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆดูบางทีจะปัญหาปัญหาทุกอย่างจะคลายเอง
อืม
ในเมื่อคุณสวดมนต์ได้คุณสวดมนต์ได้ดีเข้าวัดเข้าวาได้ดีผมมั่นใจเปลี่ยนชื่อคุณพัชรีและเปลี่ยนชื่อพัชรีซะจากวันที่สามสิบเนี่ยเป็นคนใจร้อนให้เป็นคนใจเย็นซะ
ค่ะ
นะครับแล้วคุณจะไม่เครียด
นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเปลี่ยนชื่ออย่างไรก็โทรมากิ้งกังหาอาจารย์หลังหลังการได้นะคะ
อ่ะเอานี้บ้างดีกว่า
ต่อไปค่ะ คุณแอะนะคะ พฤหัสบดีที่ สิบเก้า เมษายน สองห้าศูนย์ห้า การงานโชคลาภค่ะ
โอ้โห
นะคะ
เอาทั้งการงานและโชคลาภเลยนะฮะคุณแอ๊นะครับวงเล็บคุณแม่
ค่ะ เป็นคุณแม่ เป็นคุณแม่ของน้อง น้องเจ
เอาเหรอครับผมเอ้าโอ้โหสายเดียวคุ้มเลยนะเนี่ย
ค่ะ <laughs>
นะฮะแต่ว่าสายเดียวคุ้มนี่นะอย่าลืมนะสายละหกบาทเนี่ย
ค่ะ
สายละหกบาทนี่ลงทุนมากกว่า เอส เอ็ม เอส นะ
ค่ะ
อ่ะพฤหัสที่สิบเก้าเมษายนสองห้าศูนย์ห้าการงานเป็นไงนะครับ และส่วนโชคลาภมาจากไหนคุณเอ๊ะดูโชคลาภคุณก่อนมาจากไหน การงานก็มีความสุขสนุกสนานดีนี่ครับทำงานที่นี่มีความเขาเรียกว่ามันในอารมณ์ ขณะคุณเกิดสองห้าศูนย์ห้านี่คุณอายุจะห้าสิบแล้วนะ แต่คุณยังสนุกกับงานอยู่และงานตัวนี้ทำให้ชีวิตคุณมั่นคงมากได้เอาเงินนี้มาเลี้ยงคุณแม่นะดูแลคุณแม่นะเนี่ย ส่วนเรื่องโชคลาภนะ ไพ่ใบนี้คือไพ่ทำบุญ คุณต้องเรียกว่าคุณเอ๊ะ ทำบุญทำทานเถอะ ให้คนยากคนจนบ้าง นะฮะแล้วคุณจะมีโชค
อือฮึ
คุณลองเช็คดูว่าถ้าเกิดคุณรู้จักทำบุญทำทานบ้างแล้วโชคคุณจะเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับลองดูนะครับคุณเอ๊ะลองทำบุญทำทานดูสักปีหนึ่งดูแล้วชีวิตคุณดีขึ้นเป็นกองเลย
ค่ะ
บางคนได้ยิ่งให้ยิ่งยิ่งให้ยิ่งโชคลาภกลับเข้ามานะครับ
อืม ค่ะ ต่อไปค่ะ คุณลาวัลย์ค่ะ บ้านเลขที่ เก้าสิบห้าทับสองแปดหก นะคะ อยู่แล้วจะดีไหมคะอาจารย์
บ้านเลขที่ เก้าสิบห้าทับสองแปดหกนะฮะอยู่แล้วดีไหมนะครับ
เก้าสิบห้าทับสองแปดหกค่ะ ค่ะ
สอง แปด เก้า เก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่
ค่ะ
สองบวกสองอ่าสิบสี่กับสิบหกรวมกันได้กับยี่สิบแปด นะฮะยี่สิบแปด
ค่ะ
ยี่สิบแปดรวมรวมกันได้สองบวกแปดเท่ากับหนึ่ง
ค่ะ
อยู่แล้วร้อนไหมท่านนะคุณลาวัน
อืม
คุณลาวันอยู่บ้านหลังนี้เนี่ยทำให้คุณมีความหวัง บ้านหลังนี้อยู่แล้วมีความหวังนะฮะอยู่แล้วความหวังดีไหมดูดิ คุณลาวันอยู่บ้านหลังนี้ คุณลาวันอยู่บ้านหลังนี้ดีจริงๆครับต้องขอขออนุญาต มันเต็มไปด้วยความฝันและความหวัง คุณลาวันตอบผมหน่อยจริงๆไหมใช่ไหม คุณน่ะอยู่กับความฝันและความหวังมากอยากจะมีบ้านใหญ่กว่านี้อยากจะมีรถอยู่อย่างนี้อยากจะมีแฟนดีๆแบบนั้นฝันเยอะไหมนะฮะแต่บ้านหลังนี้ฝันไปเป็นจริง
ค่ะ อ๋อ ไม่ใช่หวังไปลมๆแล้งๆ แต่ว่าพอเวลาหวังแล้วมันก็ได้ดั่งใจด้วย
ฮะ แต่คนที่หวังส่วนใหญ่เนี่ยบางคนมีความฝันอยู่เนี่ยส่วนมากจะมีเงิน
ค่ะ
พอมีเงินปั๊บฝันอยากนู่นฝันอยากได้นี่ฝันอยากได้นู่นเขามีเขามีเงินเหมือนกัน
อืม ค่ะ
แต่ว่า แต่ว่าฝันเนี่ยเป็นจริงไหมบ้านหลังนี้อยู่แล้วฝันเป็นจริงทั้งนั้น อยู่มากี่นานแล้วยังไงก็ตอบมาด้วยนะครับคุณลาวัน
ค่ะ คิด
ไม่ตอบมาเขาน่าจะไม่ดูให้ครู
<laughs> ประหนึ่งว่าคิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอาจารย์
ก่อนก่อนจะจบรายการอีกไม่กี่นาที
ค่ะ
บอกก่อนนะสิบห้าสายท่าน ที่โทรเข้ามามันเกินแล้วจนเขาอยากจะถอดปลั๊กทิ้งถอดสายทิ้งอ่ะเพราะมันเยอะเกินขอความกรุณาให้เบอร์โทรศัพท์ด้วยและชื่อนามสกุลด้วยนะสิบห้าท่านเท่านั้นแล้วผมจะโทรกลับนะครับ
ค่ะ นะคะ ต่อไปค่ะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหนึ่งหก นะคะ เล่นหุ้นตลาดหลักทรัพย์ หรือหุ้นทอง หรือทองคำแท่งจะดีไหมคะ คุณเล็กกาญจนาทิติวัฒนะกนก เมื่อวานก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มา เอ็มจำได้
เป็นนามสกุลใช่ไหมฮะ
<laughs> เพราะว่านามสกุลเขาเนี่ย เอ็มจำได้แม่นเลยว่าคือยาวมาก
อ่ะยี่วันจันทร์ยี่สิบสองมกราคมสองห้าหนึ่งหกนะฮะหนูเล่นตลาดหลักทรัพย์เอาดูเล่นตลาดหลักทรัพย์ก่อนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าเป็นไงนะฮะแล้วดูว่าเล่นทองเนี่ยเป็นไงบ้าง
เล่นทอง
อย่าว่าแต่คุณเล่นเลย น้องสาวผมก็เล่นทองเล่นทีเป็นล้าน
โอ้โห
อืม เล่นหุ้นดีครับแต่ว่าต้องใจเย็นนิดนึงนะครับเล่นหุ้นดีมากต้องแต่ต้องใจเย็น แล้วจะมีความสุขเล่นหุ้นนะแต่ผมบอกก่อนคำหนึ่ง
ค่ะ
ลองเช็คนิดนึงว่าหุ้น ในท้องตลาดเนี่ยจะปั่นป่วน เริ่มเห็นอาการเดือนพฤศจิกายนและจะตกต่ำสุดเดือนธันวาคมแล้วไม่ตกอาจจะไม่ตกทั้งทั้งในประเทศไทยด้วยตกทั้งโลก
อ๋อ ก็ให้ระวังไว้ในเดือนของพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมค่ะ
ธันวาคมนะให้ดูนะฮะ ส่วนเรื่องทองคำเนี่ยขอพูดตรงๆว่าบางทีอาจจะมีการ เขาเรียกเสียอกเสียใจบ้าง หรือการถ่ายออก แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่
ค่ะ
นะฮะ อาจคุณอาจจะมีทองอยู่ตอนนี้มันไม่ต่ำกว่าหกสิบบาท อืมแต่ว่าเยอะเหมือนกันนะครับผม
อืม ค่ะ ก็คือว่าถ้าสมมติว่าเล่นทั้งสองอย่างนี้ก็คือได้ใช่ไหมอาจารย์หรือยังไงคะ
เล่นหุ้นดีกว่า
เล่นหุ้นดีกว่า
ครับผมเล่นหุ้นดีกว่าแล้วแต่ว่าต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ
ค่ะ
วันที่บ้านไหนมามาเลข
บ้าน หนึ่งศูนย์หนึ่งทับหนึ่งสามเจ็ด นะคะ คุณเยาวรักษ์พฤหัสนะคะ ที่ แปด ตุลาคม ศูนย์สอง กุล หนี้สินการงานครอบครัวนะคะ
โอ้โห
เป็นคนที่แบบว่าส่งข้อความได้เยอะมาก <laughs> คุณเยาวรักษ์นะคะ บอกเวลาเกิดมันด้วยนะคะ แล้วก็อะไรเยอะแยะมากมายเลยทำเรางง
โอ้ไม่ไม่ไม่ไอ้หลังหลังหลังคงไม่ได้ฮะเอาวันว่า
ค่ะ
พฤหัสวันพฤหัส
เดี๋ยว สิบสองทับสิบ
พฤหัส
สองห้าห้า
อันนี้
คือวันนี้เออแล้วส่งมาทำไมคะ <laughs>
คือวันนี้อ่า เอาไม่เป็นไรครับ ส่งเวลามาด้วยนะสิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาที
ค่ะ
คือคือคือบอกว่าฉันโทรมานะไอ้ฉัน เอส เอ็ม เอส มานะตอนเวลานี้คุณได้รับไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า <laughs>
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีคุณเยาวรักษ์นะครับเป็นคนละเอียดมากนะครับปีกุลนะครับแปดตุลาคมสองห้าศูนย์สองนะมีหนี้สินเนี่ย จะเป็นอย่างไร เอ๊ะ หนี้สินดีนี่ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเรื่องการงาน
เดี๋ยวคำว่าหนี้สินดีนี่คืออะไรคะอาจารย์
เป็น อ๋อเรื่องการงานไม่ดี เรื่องการงานไม่ดีเลย
ค่ะ
เรื่องครอบครัว ครอบครัวดีครับแต่เรื่องมีเรื่องหนี้สินเนี่ยต้องบอกว่าหนี้สินของเขาเป็นหนี้สินที่แบบว่า ไม่ใช่หนี้สินนอกระบบ แต่เป็นหนี้สินอาจจะว่าในแบงก์
อ๋อ เครดิตดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอาจารย์สามารถกู้เงินได้ตลอดเวลา
เครดิตดีเขา อ่าเขาเครดิตดีอยู่แล้วนะฮะเครดิตดีแต่ว่าเรื่องการงานมันแย่
อ๋อค่ะ
เขาเลยประมาทอยู่เขาเลยเขาค่อนประมาทอยู่ตรงนึงว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า
ค่ะ
panic ว่าจะทำไงที่จะประคับประคองหนี้สินตัวนี้ให้รอด เพราะว่าเรื่องการงานตอนนี้ค่อนข้างแรงมาก อาจจะแถมแทบว่าออกจากงานเลย
โอ้
เพราะว่าตัวงานที่ทำไปเนี่ย มันไม่ได้ถึงตามเป้าที่ตัวเองต้องการเพื่อจะไปล้างกับหนี้สิน
ค่ะ
ส่วนเรื่องครอบครัวดีครับครอบครัวดีมากเป็นคนครอบครัวที่น่ารัก
อืม
นะครับดังนั้นเออ บ้านหนึ่งศูนย์หนึ่งทับหนึ่งสามเจ็ด
ทับหนึ่งสามเจ็ดค่ะ
อยู่แล้วเป็นยังไง นะครับ บ้านหลังนี้ หนึ่งศูนย์หนึ่งทับหนึ่งสามเจ็ด บ้านหลังนี้อยู่ไป มีแต่เรื่องมีแต่ราวมีแต่ปัญหาเยอะมากเลยจริงไหม หนึ่งศูนย์หนึ่งทับหนึ่งสามเจ็ด
คุณเยาวรักษ์ค่ะ
อันหลังคำหลังนี้รวมอันหลังนี้รวมได้สิบเอ็ด
ค่ะ
อันแรกรวมกันได้สอง
สอง
แล้วมันรวมกันได้ไหนสิบสาม
ค่ะ
คุณเยาวรักษ์คุณรู้ไหมว่าบ้านเลขที่ของคุณน่ะมันได้ตกเลข unlucky number ถ้าเกิดคุณเป็นแฟนของผมจริงๆคุณจะรู้วิธีแก้ของมัน
ค่ะ
แต่เลขของมันน่ะมันไม่มีเลขให้แก้เลยอ่ะคุณจะแก้เลขไหนดี จะเหลือไว้หนึ่งสามเจ็ดเท่านั้นหรือหรือจะเหลือแค่หนึ่งศูนย์หนึ่งเป็นไม่ได้ผมให้เอาหนึ่งศูนย์หนึ่งทิ้ง
เฮ้อ หนึ่งศูนย์หนึ่งทิ้งนะคะ
ทิ้งโดยการเอาเทียนเนี่ยไปขีไปไปขูดตรงไอ้หนึ่งกับศูนย์หนึ่งแล้วเอาทองคำเปลวไปปิดให้เหลือแค่หนึ่งสามเจ็ด
ค่ะ อ๋อ หนึ่งสามเจ็ด
ให้เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดจะเป็นราชาโชค
โอ้โฮ
แล้วจะชีวิตจะชีวิตอาจจะสดใสขึ้นนะครับแต่
ค่ะ เป็นวิธีการแก้ง่ายๆนะของอาจารย์
แต่ถ้าเกิด คุณไม่มั่นใจลองโทรลองโทรมาคุยดูนะครับผมจะมีเบอร์โทรศัพท์ไว้หลังรายการนะฮะและก็ช่วงกินเจผมไม่รับดูหมอให้ใครทั้งสิ้น
ค่ะ
นะครับจะจะเป็นช่วงที่ต้องสวดมนต์นะฮะจะไม่ดูหมอให้ใครทั้งสิ้นเลยนะครับ
ค่ะ อืม
เก้าสิงหาคมศูนย์เก้าวันอาทิตย์ทำร้านอาหารจะขาดทุนแล้วจะทำต่อดีไหม
ศูนย์เก้า ค่ะ
นะฮะขอดูก่อนว่าทำต่อดีไหมนะ เก้าสิงหาคมศูนย์เก้าวันอาทิตย์
ใกล้จะเที่ยงแล้วทำเราสองคนหิวด้วยอาจารย์นะ ร้านอาหาร
ร้านอาหารทำไปเถอะครับช่วงนี้ทำไป ทำไปทำมาเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้ว่า พอเอาพอกินพออยู่ พอเอาพอกินพออยู่ คือเอาไปแค่วันวันหนึ่งเท่านั้นแต่ทำต่อไปแล้วจะรวยครับ
อา
นะฮะขอให้ทำต่อไปเถอะครับเลขเรื่องหนึ่งไหว้เจ้าที่
ค่ะ
ไหว้ติจูเอียะบ้างนะครับผมนะฮะแล้วจะดีเองยิ่งคุณเกิดคุณเกิดศูนย์เก้า สองห้าศูนย์เก้าเนี่ยอายุก็ไม่น้อยแล้วอ่ะสี่สิบห้า สี่สิบหกแล้วอ่ะคุณลองไหว้ติจูเอียะดีๆทำความสะอาดสวยๆตั้งติจูเอียะแล้วก็วางโคมไฟสีแดงเปิดไว้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าใครใครไปยุ่งแมวเมอหมาเหมออย่าไปยุ่งและท่านทำให้ท่านดีๆผมมั่นใจร้านอาหารคุณกำไรแน่นอน
อื้อฮือ คือให้มีตี่จูเอี๊ยะตั้งไว้อยู่ด้วย
ตั้งไว้อยู่ด้วยนะครับผมนะฮะ
ค่ะ นะคะ ต่อไปค่ะ คุณอภิชาติค่ะ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ สองห้าสองเจ็ด ค่ะ การงานมีโอกาสจะได้งานที่ดีหรือเปล่าครับ
นะฮะ คุณอภิชาติ
คุณอภิชาติค่ะ
สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าสองเจ็ดนะฮะ เอออย่า อย่าทำตัวอะไรสบายๆกันไปเลยคุณอภิชาติอย่ามั่นใจตัวเองอะไรสูงมากนัก เพราะคุณเนี่ยติดอยู่กับที่เก่า คุณติดพันอยู่ที่เก่านะฮะต้องบอกว่าคุณติดพันอยู่ที่เก่าและก็ คุณยังมีติดค้างอะไรอยู่กับที่เก่าอยู่
อืม
นะฮะต้องต้องบอกว่าคุณ
ค่ะ
คุณยังยังยังผูกพันกับที่เก่าอยู่
ก็คือว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนไปไหนใช่ไหมคะอาจารย์
หรืองาน หรืองานเก่าๆอยู่ฮะแต่ว่าคุณอย่าลำพองนักนะว่าคุณแม้สบายสบายชิวๆทำอะไรต้องสบายอย่าเลยอย่าติดสบายจนเกินไปนัก
ค่ะ อือหือ
นะฮะ
นะคะอาจารย์คะ
หมดเวลาแล้วหรือ
หมดเวลาค่ะ <laughs>
ผมผมว่านะวันนี้นะทางรายการเนี่ยเปิดดวงเฮงๆให้ผมโปรโมทนะสิบห้าชื่อเข้ามาปรากฏว่าโทรศัพท์ได้เข้ามาเยอะจริงๆจน จนเรียกว่าเขาอยากจะโอเปอเรเตอร์อยากดึงสายทิ้ง
ใช่ ทีมงานบอกว่าขอดึงสายออกได้ไหมอะไรเงี้ยบอกรับไม่ไหวแล้วนะคะก็เดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันว่าสิบห้าท่านเนี่ยที่อาจารย์จะโทรกลับไปเนี่ยท่านไหนเป็นผู้โชคดีกันบ้างแต่สำหรับใครที่แบบว่าอาจจะโทรมาช้าไปหรือว่าส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส มาไม่ทันเวลานะคะก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะเพราะว่ารายการเปิดดวงเฮงๆของเราเนี่ยมีทุกวันเลยจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะเวลาดีๆแบบนี้นะคะ สิบเอ็ดโมงจนถึงเที่ยงหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลยก็สามารถมาดูกันได้และสำหรับแฟนคลับอาจารย์วิโรจน์ก็เจอกันได้ทุกวันศุกร์หรรษานะคะ
ครับผมทุกวันศุกร์นะครับเจอกับผมนะครับแล้วก็ใครจะโทรมาถาม
ค่ะ
ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก หก สี่ ห้า สอง เก้า เก้า นะครับนั่นเบอร์ผมเองนะครับผม
ใช่แล้วค่ะก็สามารถโทรมาหาอาจารย์กันได้นะ
อย่าโทรตอนเที่ยงคืนนะ <laughs> นั่นมันรีรันเทป
รายการของเรามีรีรันนะเผื่อใครแบบว่าดูรายการไม่ทันแล้วแบบว่าเฮ้ยจำไม่ได้ว่าอาจารย์พูดว่าอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยก็มาดูกันได้ตอนช่วงกลางคืนกันด้วยนะคะเวลาเที่ยงคืนนั่นเองนะคะอ่ะย้ำเบอร์โทรของอาจารย์อีกทีนะคะ
ครับผม
ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก หก สี่ ห้า สอง เก้า เก้า นะคะ
ช่วงนี้ไม่ขอเอ่อจองนะครับเพราะว่ามันเต็มแล้วก็ช่วงตรุษจีนเอ่อเรียกว่ากินเจนี่ผมจะไม่ดูหมอ
ค่ะ
นอกจากในรายการนี้เท่านั้นนะครับผม
อ๋อ ค่ะแต่ก็โทรมายังไงอาจารย์ให้เบอร์แล้วยังไงคะ
อ่ะถามเรื่องอื่นได้ให้คนละหนึ่งข้อ
<laughs> ให้คนละหนึ่งข้อคือแบบว่าให้ให้ฟรีๆเลยคนละหนึ่งข้อเท่านั้นนะคะเป็นอาจารย์ที่น่ารักมากเลยนะคะวันนี้เราสองคนนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะกลับมาพบกับรายการเปิดดวงเฮงๆได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ